พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ชุมชนแบบนี้ก็เป็นสุข สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเป็นผู้ที่ผลิตรายการนี้และนำเสนอให้กับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกๆวันนะครับโดยรายการของเราจะใช้เค้าโครงจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาเป็นเค้าโครงของรายการของเรานะครับขอบคุณพระเจ้าที่ทางองค์กรคริสตธรรมสัมพันธ์ได้อนุญาตให้เราได้ใช้หนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาเป็นเค้าโครงในรายการของเรานะครับ และในทุกวันอาทิตย์นะครับทางรายการของเราก็จะใช้พระธรรมสดุดีมาเป็นหัวข้อหลักมาเป็นพระคัมภีร์หลักในการที่เราจะศึกษาพระคำของพระเจ้าในการที่เราจะรับการหนุนใจด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ ซึ่งพระธรรมสดุดีที่เราจะใช้ศึกษาด้วยกันเป็นพรแบ่งปันร่วมกันในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่144นะครับ ซึ่งในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้เขียนชื่อเรื่องของพระธรรมสดุดีบทที่144เอาไว้ว่า คำอธิษฐานขอทรงช่วยชาติให้พ้นภัยและให้มั่นคง ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยครับสดุดีบทที่144ทั้งบทเลยนะครับตั้งแต่ข้อ1เป็นต้นไปจนถึงข้อที่15มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ สาธุการแด่พระยาเวห์ พระศิลาของข้าพระองค์ ผู้ทรงฝึกมือของข้าพระองค์ให้ทำสงครามและฝึกนิ้วมือของข้าพระองค์ให้ทำศึก ทรงเป็นผู้อารักขาและป้อมปราการของข้าพระองค์ ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่ง และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ ทรงเป็นโล่ของข้าพระองค์ และทรงเป็นผู้ซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัย ผู้ทรงปราบชนชาติทั้งหลายให้อยู่ใต้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์มนุษย์เป็นอะไรเล่าซึ่งพระองค์ทรงเอาพระทัยใส่เขา บุตรของมนุษย์เป็นอะไรเล่าซึ่งพระองค์ทรงคิดถึงเขา มนุษย์เป็นเหมือนลมหายใจ วันเวลาของเขาเหมือนเงาที่ผ่านไป ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงโน้มฟ้าสวรรค์และเสด็จลงมา และขอทรงแตะต้องภูเขาทั้งหลายเพื่อให้มีควันขึ้น ขอทรงให้สายฟ้าแลบทำให้พวกศัตรูกระจัดกระจาย ขอทรงแผลงศรของพระองค์ ทำให้พวกเขาแตกหนี ขอเหยียดพระหัตถ์ของพระองค์จากที่สูง ขอทรงฉวยและช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากน้ำมากหลาย ให้พ้นจากมือคนต่างชาติ ผู้ซึ่งปากของเขาพูดเท็จและมือขวาของเขาเป็นมือแห่งการหลอกลวง ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์จะร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระองค์ ข้าพระองค์จะดีดพิณ10 สายสดุดีพระองค์ ผู้ประทานชัยชนะแก่บรรดาพระราชาและผู้ทรงฉวยดาวิดผู้รับใช้ของพระองค์ให้พ้นจากดาบชั่วร้าย ขอทรงฉวยและช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นจากมือคนต่างชาติผู้ซึ่งปากของเขาพูดเท็จและมือขวาของเขาเป็นมือแห่งการหลอกลวง ขอให้บรรดาบุตรชายของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อพวกเขายังหนุ่มๆอยู่เป็นเหมือนต้นไม้โตเต็มขนาด และขอให้บรรดาบุตรหญิงของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเหมือนเสาหัวมุมสลักสลาตามแบบพระราชวัง ขอให้ยุ้งฉางของข้าพระองค์ทั้งหลายเต็มมีของบรรจุอยู่ทุกอย่าง ขอให้ฝูงแกะของข้าพระองค์ทั้งหลายเพิ่มพูนเป็นพันเป็นหมื่นที่ในทุ่งโล่ง ขอให้ฝูงวัวของข้าพระองค์ทั้งหลายมีลูกดก ไม่มีใครพังเข้ามาไม่มีออกไป และขออย่าให้มีเสียงร้องทุกข์ในถนนหนทางของข้าพระองค์ทั้งหลาย ชนชาติผู้มีพระพรอย่างนี้ก็เป็นสุข ชนชาติซึ่งพระเจ้าของเขาคือพระยาเวห์ก็เป็นสุข คุณผู้ฟังครับหนังสือเพลงสดุดีบทที่144นี้นะครับ น่าจะถูกเขียนขึ้นหลังจากที่กษัตริย์ดาวิดแห่งอิสราเอลได้มีชัยชนะเหนือคนฟิลิสเตีย ซึ่งเนื้อหาที่น่าสังเกตก็คือว่าพระธรรมสดุดีบทที่144นี้มีเนื้อหาเหมือนกับบทเพลงสดุดีบทที่18นะครับ ซึ่งเนื้อหาในพระธรรมสดุดีบทนี้นะครับจะเป็นการรวมกันของบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าและคำอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้านะครับ ซึ่งดาวิดได้ขึ้นต้นพระธรรมสดุดีบทนี้โดยการสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ได้ประทานพละกำลังแก่เขาในการทำศึกสงครามที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป ลองสังเกตว่า ดาวิดได้พรรณนาถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระองค์เป็นพละกำลังของท่าน พระเจ้าประทานพละกำลังแต่พระองค์ก็ทรงเป็นพละกำลังด้วยนะครับและนอกจากนี้ดาวิดยังบอกว่าพระเจ้ายังทรงเป็นผู้ที่สอนวิธีต่อสู้ให้กับดาวิดด้วย นี่อาจจะเป็นภาพลบนะครับสำหรับผู้ที่รักสันติรักความสงบและไม่ชอบการสงครามนั้นน่าอาจจะมีความสงสัยอาจจะมีความแปลกใจตรงนี้ก็ได้นะครับว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักความเมตตากรุณาทำไมตอนนี้พระเจ้าจึงสอนดาวิดประชากรของท่านผู้รับใช้ของท่านให้ทำสงครามให้มีชัยชนะในการต่อสู้ศัตรูซึ่งในที่นี้นะครับเป็นคำอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าของดาวิดเพราะดาวิดรู้ว่าที่ท่านสามารถรอดพ้นจากอำนาจจากน้ำมือของศัตรูที่มีกำลังเข้มแข็งเหนือกว่าท่านมากมายหลายเท่าได้นั้นก็เพราะพระเจ้าเป็นผู้ที่สถิตอยู่กับท่าน เป็นผู้ที่อวยพระพรและสู้รบแทนท่าน ท่านจึงบอกว่าพระเจ้าได้ทรงฝึกฝนท่านให้ทำศึกสงคราม นี่เป็นมุมของการบอกว่าพระเจ้าช่วยเหลือท่านอยู่เคียงข้างท่านในการต่อสู้กับศัตรูจนได้รับชัยชนะนั่นเองนะครับ ดาวิดจึงสรรเสริญพระเจ้าในชัยชนะในความรอดที่พระเจ้าประทานให้ท่านเหนือศัตรูของท่านครับ และนอกจากนี้ดาวิดยังได้กล่าวคำสรรเสริญพระเจ้าต่อไป ในข้อที่2นะครับ เพราะพระองค์ทรงมีสิ่งดีมากมาย มีพระพรมากมายสำหรับดาวิดนะครับ เราจะเห็นพระพรมีอยู่7ประการด้วยกันที่ดาวิดได้บรรยายเอาไว้ที่ดาวิดได้สรรเสริญพระเจ้าในพระพรเหล่านี้นะครับ ประการแรกพระองค์ทรงดี ประการที่สองพระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการและประการที่สามพระองค์ทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งหอคอยอันสูงสำหรับดาวิด ประการที่สี่พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยให้พ้นนั่นก็คือผู้ช่วยให้รอดของดาวิด ประการที่ห้าพระเจ้าทรงเป็นโล่แห่งการป้องกันของดาวิด ประการที่หกพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ดาวิดไว้วางใจ และประการที่7สุดท้ายพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่ปราบเหล่าศัตรูของดาวิด ดังนั้น พระพร7ประการนี้ถือได้ว่าเป็นเหตุผลที่ดาวิดได้ร้องสรรเสริญพระเจ้านะครับ หลังจากนั้นดาวิดได้หันมุมมองมาที่ความสำคัญของมนุษย์นะครับว่ามนุษย์นั้นเป็นผู้ใดทำไมพระเจ้าถึงเอาพระทัยใส่ในมนุษย์มากมายขนาดนั้น และดาวิดได้ตอบคำถามของตัวเองนะครับว่าตรงกันข้ามกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นมนุษย์เนี่ยแทบจะไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับซึ่งในพระคำของพระเจ้าได้แปลคำว่าไม่มีคุณค่าอะไรในที่นี้แทบจะแปลว่าสิ่งไร้สาระหรือเป็นเหมือนไอเป็นเหมือนหมอกควันซึ่งมีอยู่ปรากฏอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วคราวแล้วก็หายไป ซึ่งดาวิดเปรียบมนุษย์ต่อไปนะครับว่าเป็นเสมือนเงายามบ่ายซึ่งทอดยาวอย่างรวดเร็วจากนั้นก็หายไป ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับฤทธานุภาพและการดำรงอยู่ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่มนุษย์นั้นจึงเหมือนกับเป็นสิ่งไร้ค่าจริงๆนะครับ และจากนั้นดาวิดก็ได้ทูลขอให้พระเจ้าที่จะจัดการกับเหล่าศัตรูของท่านนะครับซึ่งศัตรูในที่นี้เนี่ยน่าจะเป็นคนฟิลิสเตียซึ่งไม่เพียงแต่ตลบตะแลงในสิ่งที่พวกเขากล่าวเท่านั้นแต่ยังคดโกงในสิ่งที่พวกเขากระทำด้วยนะครับ ดังนั้นดาวิดจึงได้อธิษฐานทูลขอองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขาให้กำจัดทิ้งบรรดาเหล่าศัตรูที่ทำให้พวกเขาขมขื่นนี้ไปให้พ้นจากตัวเขาและไปให้พ้นจากประชาชาติของเขานะครับและเมื่อพระเจ้าได้ทรงช่วยเขาให้รอดแล้วนะครับดาวิดได้บอกว่าพระเจ้าทรงใส่บทเพลงใหม่และดนตรีชนิดใหม่ในใจของเขา ซึ่งในพระธรรมสดุดีเราจะเห็นว่าดาวิดได้เขียนถึงการร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าโดยใช้เครื่องดนตรีชนิดต่างๆที่เหมาะสมพิณใหญ่เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งซึ่งไม่ทราบชนิดชัดเจนว่าเป็นอย่างไร พิณ10สายเห็นได้ว่ามันก็มีลักษณะตามชื่อที่บอกเอาไว้ว่ามี10สายดังนั้นเราพอจะสรุปได้ดังนี้นะครับว่าการนมัสการด้วยเพลงบทใหม่ของดาวิดนั้นนอกจากจะมีการถวายบทเพลงสรรเสริญจากปากด้วยเสียงของเราแล้วนะครับยังมีการบรรเลงเครื่องดนตรีชนิดต่างๆที่เหมาะสมที่มีอยู่ในสถานการณ์ในสภาพแวดล้อมที่นั่นเป็นหลักนะครับดังนั้นจึงอาจจะกล่าวโดยสรุปได้อย่างนี้ว่าการนมัสการพระเจ้าโดยใช้เครื่องดนตรีนั้นน่าจะไม่มีสิ่งใดผิดหรือสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องตามหลักของพระคัมภีร์นะครับซึ่งถ้ามองดูจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้แล้วดาวิดนะครับได้ใช้เครื่องดนตรีหลากหลายชนิดเพื่อถวายการนมัสการแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของท่านนะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะนมัสการพระเจ้าด้วยเสียงเพลงด้วยการเต้นโลดและด้วยเครื่องดนตรีทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีที่เราสามารถใช้ได้นะครับเมื่อเราใช้เครื่องดนตรีใช้บทเพลงสรรเสริญนั้นเป็นการถวายสรรเสริญแด่พระผู้ช่วยให้รอดผู้ยิ่งใหญ่ของเรานะครับ คุณผู้ฟังครับและในตอนนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับ ซึ่งมีใจความดังนี้ว่า ดาวิดตระหนักเสมอว่าพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างของเขาและทรงใส่ใจเขา ทั้งๆที่มนุษย์นั้นเล็กน้อย พระองค์ทรงฝึกฝนเขาให้ชนะสงครามครั้งแล้วครั้งเล่า ดังนั้นอยากจะให้เราลองมีโอกาสทบทวนดูชีวิตของเราว่าที่ผ่านมาพระเจ้าได้ทรงฝึกฝนอะไรสำหรับชีวิตของเราบ้างให้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนั้นเหมือนที่ดาวิดได้ขอบพระคุณสำหรับการที่พระเจ้าฝึกฝนให้ท่านชนะสงครามครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ ดาวิดอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงช่วยเขาให้พ้นศัตรูผู้พูดเท็จชั่วร้ายหลอกลวง การให้เขามีชัยชนะคือการได้รับความรอดนั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นบทเพลงใหม่ๆของชีวิต เมื่อได้ศึกษาพันธสัญญาใหม่ บทเพลงใหม่ในชีวิตของเราก็คือความรอด และบทเพลงใหม่เพลงสุดท้ายของเราก็จะถูกขับร้องเมื่อมีฟ้าใหม่และแผ่นดินโลกใหม่ เมื่อเรารับความรอดจากพระเยซูคริสต์แล้วชีวิตเราก็เป็นชีวิตใหม่ เป็นบทเพลงใหม่ และเป็นความใหม่ที่ต่อเนื่องทุกวันจะมีประสบการณ์ใหม่ๆของชีวิตที่จะให้เราสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงเก่าที่ร้องด้วยประสบการณ์ใหม่ที่ได้เรียนรู้จากพระองค์มากขึ้นทุกวัน ดาวิดได้อธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงอวยพรทั้งเรื่องครอบครัวเรื่องการงานการเมืองการปกครอง อย่าให้มีเสียงร้องทุกข์อย่าพ่ายแพ้สงคราม ดาวิดตระหนักว่าประชากรของพระเจ้านั้นเป็นชุมชนของพระเจ้า เมื่อเป็นของพระเจ้า จึงเป็นสิ่งพิเศษ และเมื่อพระเจ้าทรงอำนวยพรเราก็เป็นสุข การมีสันติสุขคือการที่เราไม่มีสงครามทั้งทางกายทางใจและทางจิตวิญญาณ ภาพของชุมชนนี้ จึงเป็นภาพที่สงบสันติและสวยงาม คุณผู้ฟังครับเพื่อเป็นการทบทวนพระธรรมสดุดีบทที่144ที่เป็นคำสรรเสริญของดาวิดและคำอธิษฐานร้องทูลขอพระเจ้าเอาชนะและกำจัดศัตรูของดาวิดนั้นให้มีความหมายสำหรับชีวิตของเรานะครับให้เราใช้เวลาอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 144 นี้ช้าๆในลักษณะของการภาวนาอธิษฐาน แล้วให้ใส่ชื่อของตัวเราเองในที่ที่เหมาะสมนะครับคำใดที่สัมผัสแตะต้องจิตใจของเราให้เรานำคำนั้นมาภาวนาอธิษฐานกับพระเจ้านะครับเชื่อแน่ว่าพระธรรมของพระเจ้าในบทนี้ก็จะเป็นบทสะท้อนและมีความหมายโดยตรงสำหรับชีวิตของเราทั้งหลายด้วยครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เหตุใด พระเจ้าประทานพระคุณเมตตาการุณชีวา ไม่ควรความรักเลิศล้ำวิญญาณไทยข้าเป็นของพระองค์ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เหตุใด พระเจ้าประทานความเชื่อความรอดเพื่อตัวของข้า หรือควรวางใจในพระสัญญาประทานสุขสันต์ปรีเปรม แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เหตุใด พระวิญญาณทรงฤทธิบาปไร ชีวิตพ้นภัย สำแดงพระเยซูตามพระทัยวางใจ ในพระสัญญา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่า พระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่ง มาไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ ชีวิตของข้าดำเนินทางใดจะพบเหตุร้ายหรือดี วันคืนสดใสหรือทุกราวีก่อนพบพระพักตร์ปรีดา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์ จนถึงกาลวันนั้นได้ เวลา พระเจ้าเสด็จกลับมาข้าไม่รู้ว่าเมื่อใด ห่วงเหวข้าเดินกับพระผู้ไทยหรือพบพระในสวรรค์ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมาไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ อาเมน